เราจะมาดูการใช้ชีวิตตอนกักตัวกัน เสื้อผ้าครูอยู่ที่นี่ แล้วก็ ครูก็มียามาเองนะคะ มีแอลกอฮอล์ มีหน้ากาก นะคะ ทิชชู่เขามีให้ น้ำดื่มเขามีให้นะคะ กล่องนี้คือปากกานะคะ แล้วก็นู่นค่ะ เดี๋ยวเอาไว้แต่งเพลงนะคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัว นะคะ แล้วก็มี อาหารค่ะ ที่ครูเตรียมไว้เองเนาะ มีขิง ผงค่ะ สองอย่างเลย มีฮอตต้ากับจินเจน แล้วก็มีมาม่า ครูเตรียมมาทั้งหมด เจ็ดห่อนะคะ แจกเพื่อนไปสองห่อ แล้วก็เมื่อคืนทานหนึ่งห่อ ตอนนี้ก็เหลือสี่ห่อ แล้วก็กระติกน้ำร้อนนี่เอามาเองค่ะ กระติกน้ำร้อนเอามาเอง แต่ทางโรงแรมมีให้นะคะ น้ำดื่มสองแพ็คค่ะ ตรงนี้เป็น เป็นเตาแก๊สอะ เป็นเตาแก๊ส แล้วก็ครูเตรียมเขียงมานะคะ เพราะว่านักเรียนทำสมุนไพรมาให้ครู อันนี้ของใช้ส่วนตัวค่ะ พวกเครื่องอาบน้ำพวกครีมนะคะ แล้วก็มี น้ำเกลือไว้ล้างจมูกค่ะ ลิเซอรีน แฟบนะคะ อันนี้รีเทนเนอร์ครู ห้องน้ำจะมีอ่างสองอ่าง อ่างล้างหน้าค่ะ มีชักโครกนะคะ มีห้องกระจกไว้อาบน้ำ แล้วก็มีแบบเป็นอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ผ้าขนหนูเขามีให้ค่ะ สามผืนเลยค่ะ มาดูครูจะ เอาเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าแขวน เมื่อเช้านี้ได้ทานข้าวแล้ว ตอนเช้าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาเคาะประตูห้องเราตั้งแต่เจ็ดโมง วัดค่าออกซิเจนค่ะ เขาจะหนีบ หนีบที่นิ้วชี้นะคะ ดูว่าเราหายใจสะดวกไหม ถ้าเราหายใจถี่นั่นหมายถึงว่ามันเริ่มเหนื่อยนะคะ ปอดทำงานหนัก แล้วก็วัดความดันโลหิตค่ะ อาหารจะมาส่งสามมื้อนะคะ มื้อเช้า แปดโมงครึ่ง มื้อเที่ยงก็เวลาเที่ยงตรง มื้อเย็นตอนห้าโมงครึ่งค่ะ รักษาตามอาการนะคะ ยารักษาโรคเอามาเอง เพราะว่า เบื้องต้นแล้วคนเป็นโควิดก็ต้องมียาพื้นฐานก็คือ ยาพาราเซตามอลนะคะ ยาแก้เจ็บคอ ยาแก้ไอ พวกยาอมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสค่ะ ทานข้าวก็คือมันไม่รู้อะไร แต่ว่าเราต้องทาน เพราะว่าเพื่อให้อาหารเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้เซลล์เขาได้ มีอาหารไปพัฒนาปรับปรุงรักษาให้เรานะคะ